เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ได้สรุปผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากเพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าที่จริงแล้วเรามีอีกหนึ่งเกมอุ่นเครื่องที่เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมแทรกก่อนที่เราจะมีการเดินทางไปทัวร์ช่วง pre-season ที่ทวีปเอเชีย ทั้งในเกาะฮ่องกงและประเทศญี่ปุ่นตามลำดับ โดยในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นมันเป็นการลงเล่นในสนามปิดที่สนามซ้อม แอคซ่า Training Center ของทีมเราเองต้อนรับการมาเยือนของทางช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้โดยในเกมการแข่งขันนัดนี้ไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้ผู้ชมหรือสื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวแต่อย่างใดแต่มีการนำเสนอคลิปวิดีโอไฮไลท์ออกมาตามหลังผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรและช่องทางอื่นๆของทีมเราซึ่งเพื่อนๆที่อยากจะชมไฮไลท์ของเกมการแข่งขันในนัดนี้ก็สามารถจะหาชมได้ในช่องของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าในเกมเมื่อคืนนี้ผลการแข่งขันที่ออกมามันเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าไม่มีความอ่อนข้อกันเลยทีเดียวหลังจากเราขนผู้เล่นเกือบจะ full team ผสมกับบรรดาดาวรุ่งเล็กๆน้อยๆลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเมื่อคืนนี้แล้วเฉพาะการแข่งขันครึ่งเวลาแรกทีมของเราก็ออกนำไปแล้วถึง4-0ด้วยกัน ไฮไลท์สำคัญก็อยู่ที่การทำแฮตทริกของทางดาร์วินนูนเยสที่เรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงเสียเหลือเกินเป็นการต่อเนื่องต่อยอดผลงานของเขาตั้งแต่ในการแข่งขันนัดที่แล้วที่เราฟาดแข่งกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ที่สนามดิฟเดลสเตเดียมซึ่งในนัดนั้นตัวของทางนูนเยสก็มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดด้วยเหมือนกัน นั่นหมายความว่าใน2เกมนี้เขากดไปแล้วถึง4ประตูกันเลยทีเดียวส่วนอีกหนึ่งลูกเราก็ได้จากทางริโอเอ็นกูโมฮาปิดการแข่งขันครึ่งเวลาแรกด้วยการนำลิ่วถึง4-0จากนั้นเมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังเราก็มีการเปลี่ยนทีมแบบยกชุดซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวกันกับที่เราเห็นกันมาแล้วในตอนที่เราเจอกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ก่อนที่สุดท้ายก็จะมาบวกเพิ่มได้อีก1ประตูจากตัวของทางเฟเดริโกเคียซา ส่วนอีกหนึ่งจุดที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการประเดิมสนามของตัวฟลอเรียนเวียตที่เรียกได้ว่าเจ้าตัวก็มีการปล่อยของให้ทีมของเราได้เห็นกันแบบเต็มตาไปแล้วว่าทำไมเขาถึงมีค่าตัวมหาศาลถึง116ล้านปอนด์ ไหนๆก็พูดถึงเกมการแข่งขันในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาระหว่างทีมของเรากับทางสโต๊กซิตี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากที่สุดให้กับทีมของเราในชั่วโมงนี้ก็คงจะไม่มีใครโดดเด่นเกินไปกว่าตัวของทางดาร์วินนูนเยสอีกแล้วหลังจากที่เขามีการยอมโกนผมจากเดิมที่ไว้ผมยาวมาเป็นผมในแบบสไตล์สั้นที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันมากนะแต่นั่นกลับกลายมาเป็นตัวชนวนปลดล็อก skill การจบสกอร์ระดับเทพของเขาขึ้นมาได้ อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าในการแข่งขันปรีซีซั่น 2 นั้น ตัวของทางนูนเยสกดไปแล้วถึง 4 ประตู โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เขากดแฮตทริกตั้งแต่ 45 นาทีแรกเลยด้วยซ้ำไป นั่นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมแฟนบอลในสื่อสังคมออนไลน์จึงต่างออกมาสนับสนุนเรียกร้องให้ตัวของทางนูนเยสอยู่กับทีมของเราต่อ และก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาอีกเช่นเดียวกันว่าทางสโมสรของเราก็กำลังมีการพิจารณาอาจจะมีการปรับท่าทีเกี่ยวกับอนาคตของทางนูนเยสด้วยเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างความคิดเห็นของแฟนบอลที่มีการโพสต์เอาไว้ในสื่อสังคมออนไลน์บ้าง อาทิแฟนบอลท่านหนึ่งที่มีการบอกว่า กองหน้าตัวสำรองของเราร้อนแรงอีกแล้วในวันนี้ เราควรจะให้เขาอยู่กับทีมต่อไป ไม่ว่าจะเป็นทางริโอ นูนเยส หรือทางเคียซ่า พวกเขาจะเป็น backup ชั้นดีให้กับทางกักโป อิเกติเก้ และซาลา เรามีแนวรุกที่เรียกได้ว่าเต็มสตีมและเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ หรือแฟนบอลอีกท่านหนึ่งที่ก็บอกว่านี่คือฤดูกาลของทางเคียซ่า อย่าขายเขาออกไปนะ เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเราแน่ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ เช่นเดียวกันกับตัวของทางนูนเยสด้วย ส่วนอีกหนึ่งคนที่ก็มีการโพสต์เอาไว้ว่า นูนเยสได้เห็นการย้ายเข้ามาของทางอิเกติเก้แล้ว และท้ายที่สุดมันก็กลายมาเป็นแรงกระตุ้นให้เขาต้องเริ่มยิงประตู หรืออีกคนหนึ่งที่ก็แสดงความคิดเห็นด้วยเช่นเดียวกันว่าฤดูกาลที่สุดยอดของทางดาร์วินนูนเยสท้ายที่สุดมันก็มาถึงแล้ว แม้กระนั้นมันก็ยังมีบางคนที่มองว่าการขายนูนเยสออกไปน่าจะยังเป็นตัวเลือกที่ดีของสโมสรอยู่ ขายนูนเยสออกไปเถอะ อย่าปล่อยให้การยิงแฮตทริกในสนามปิดต่อทีมที่ระดับแชมเปี้ยนชิพแบบนี้มาทำให้คุณต้องไขว้เขวกับสิ่งที่มันเป็นไป ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่าอยากจะเห็นนักเตะอย่างทางนูนเยสอยู่ลงเล่นกับทีมของเราต่อไปหรือไม่อย่างไรกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้กับอีกหนึ่งนักเตะที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวได้รับโอกาสลงประเดิมสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกไปแล้วในเกมเมื่อคืนนี้กับทางสโต๊กซิตี้หลังจากในเกมนัดแรกที่เรามีการอุ่นเครื่องกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์นั้น ตัวของทางเวียตยังไม่ได้ลงไปโชว์ของ แล้วเมื่อคืนนี้เขาก็ไม่ได้ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังหลังจากเวียตก็โชว์เทพได้ในทันทีด้วยการเชื่อมเกมที่เล่นบอลอย่างง่ายๆแต่ทรงประสิทธิภาพของเขา ล่าสุดทางแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกก็มีการประกาศมูลค่าของทางเวียตออกมา หลังจากที่เราได้เห็นเขาย้ายจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาสู่ทีมลิเวอร์พูลของเราด้วยสนนราคามหาศาลเบื้องต้น 100 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 16 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันอยู่ที่ตัวเลข 116 ล้านปอนด์ทำให้เขาสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีมูลค่าแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา แล้วก็แพงที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์ของทางพรีเมียร์ลีกเคยมีมาอีกด้วย แต่เมื่อมาดูที่มูลค่าของเขาในเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกซึ่งปกติแล้วเกมนี้จะให้เรามีการจัดตัวผู้เล่นและมีการเก็บสกอร์นับคะแนนไปเรื่อยๆก่อนจะมาดูกันว่าทีมที่ใครจัดขึ้นมาในช่วงท้ายฤดูกาลนั้นสามารถทำคะแนนได้สูงที่สุด ในเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนั้นพวกเขาจะมีงบประมาณให้เราสร้างทีมขึ้นมาอยู่ที่ตัวเลข100ล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งค่าตัวของนักเตะในเกมนั้นไม่ได้อ้างอิงจากค่าตัวของเขาในตลาดซื้อขายแต่จะเป็นตัวเลขที่พวกเขาตั้งขึ้นมาซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถและผลงานของนักเตะแต่ละคน อาทิเช่นอย่างตัวของทางอเล็กซานเดอร์อีซัคที่ถูกตั้งมูลค่าเอาไว้ที่ 10.5 ล้านปอนด์จอร์แดนพิกฟอร์ดที่ 5.5 ล้านปอนด์หรือทางรายานไอนูรีที่ 6 ล้านปอนด์เป็นต้น ซึ่งตัวของเวียตก็ถูกประกาศราคาในเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกสำหรับฤดูกาลนี้ออกมาแล้วอยู่ที่ตัวเลข 8.5 ล้านปอนด์ซึ่งจะเห็นได้ว่าน้อยกว่าทางอเล็กซานเดอร์อีซัคเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นดังนั้นใครที่ต้องการจะดึงตัวเวียตเข้าไปสู่ทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกของพวกเราก็รีบไปจับจองซื้อตัวเขาเอาไว้ได้เลย มาพูดถึงนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาและโชว์เทพให้กับทีมของเราในทันทีกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญสำหรับแนวรุกของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียที่นี่ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นกระแสข่าวเรื่องการจะเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปหนาหูมากที่สุดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ เมื่อเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากหลายสโมสรชั้นนำไม่ว่าจะเป็นทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและรวมไปถึงทางอัลนาเซอร์สโมสรเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางบาร์เซโลนาก็เป็นทีมแรกที่ถอนความสนใจในตัวของทางดิอาซไปแล้วหลังจากพวกเขาไม่สู้ราคาค่าตัวของทางนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลของเรามีการตั้งเอาไว้จึงเบนเป้าหมายไปขอยืมตัวทางมาคัสแรดฟอร์ดมาจากทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในดีลนั้นได้แล้ว ดังนั้นในตอนนี้ทีมที่เรียกได้ว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับตัวของทางดิอาซมากที่สุดก็คือทางบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองและตามการรายงานข่าวจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าพวกเขาไปยุติการเจรจากับทางนิกเวลเดอร์มาเดศูนย์หน้าจากทางม้าขาวสตุตการ์ดเป็นการชั่วคราวเพื่อจะเบนเป้าหมายทั้งหมดมาพยายามจะปิดดีลการคว้าตัวของทางดิอาซให้ได้ อย่างไรก็ตามจากการที่เกมการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในการอุ่นเครื่องระหว่างทีมของเรากับทางสโต๊กซิตี้นั้นมันก็ไม่ได้ปรากฏชื่อของทางดิอาซทั้งรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงและรวมไปถึงตัวสำรองด้วยซึ่งก็เป็นเกมที่ 2 ต่อเนื่องกันแล้วหลังจากในเกมกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เองเจ้าตัวก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว นั่นทำให้ในตอนนี้มีการชี้เป้ากันออกมาเลยว่ามันเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรกันว่านี่จะเป็นการส่งสัญญาณแบบไกลๆว่าตัวของทางดิอาซนั้นกำลังจะย้ายออกจากทีมของเราไปแล้วไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวจะไปลงเอยกับยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียหรือว่าเขาจะมีการย้ายไปเก็บเงินในเส้นทางอาชีพของเขาต่อไปที่ตะวันออกกลางกับทางอัลนาเซอร์ก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เขาเองก็ไม่ได้มีรายชื่อลงเล่นให้กับทีมของเราในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากับทางสโต๊กซิตี้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรานั่นเองเพราะเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ละม้ายคล้ายคลึงกันกับตัวของทางหลุยส์ ดิอาซดังกล่าวข้างต้นหลังจากไม่มีรายชื่อทั้งในการแข่งขันเกมแรกในช่วงปรีซีซั่นของเราที่เผชิญหน้ากับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ต่อเนื่องมาถึงในเกมล่าสุดกับทางสโต๊กซิตี้ด้วย แม้กระนั้นสิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างตัวของทางแม็กอาริสเตอร์กับทางดิอาซก็คือสำหรับทางดิอาซนั้นเขาค่อนข้างจะมีความชัดเจนและไม่ได้ปกปิดความปรารถนาที่อยากจะย้ายทีมออกไปเลยตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางแม็กอาริสเตอร์ที่เจ้าตัวประกาศมาโดยตลอดเลยว่าเขามีความสุขดีและต้องการจะอยู่ค้าแข้งในระยะยาวกับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไป ล่าสุดทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการออกมาประกาศชัดเลยว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวของทางแม็กอาริสเตอร์หายหน้าไปจาก2เกมดังกล่าวข้างต้นนั้นก็เป็นเพราะว่าเขากำลังอยู่ในช่วงของการเรียกคืนสภาพความฟิตกลับมาและเขาเองก็จะมีรายชื่อติดทีมในการเดินทางไปทัวร์ทวีปเอเชียในช่วงปรีซีซั่นนี้กับทีมของเราที่ฮ่องกงและทางเอซีมิลานต่อไปตามลำดับด้วย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆหลายท่านที่รู้สึกเป็นกังวลใจกันว่าการหายหน้าไปของทางแม็กอาริสเตอร์นั้นมันจะไปเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรกันกับกระแสข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้จากทางฝั่งของสื่อประเทศสเปนที่มีการอ้างว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยากที่จะได้ตัวเขาเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งในแผงกองกลางให้กับทีมของทางชาบี้อลองโซซึ่งจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางดอยก็จะเห็นได้เลยว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันใดๆและทางแม็กอาริสเตอร์เองก็ไม่ได้คิดจะย้ายทีมออกไปลิเวอร์พูลของเราก็ไม่มีความต้องการจะขายเขาด้วยแต่การหายหน้าไปของเขาในช่วงนี้ก็เป็นเหตุผลในด้านแท็กติกและสภาพความฟิตของนักเตะเท่านั้นและเราก็น่าจะได้เห็นเขากลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของเราในการอุ่นเครื่องกับทางเอซีมิลานที่ประเทศฮ่องกงรวมไปถึงการอุ่นเครื่องกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ประเทศญี่ปุ่นต่อไปตามลำดับ หลังจากฟังเรื่องการทัวร์ปรีซีซั่นของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยเพราะล่าสุดหลังจากที่เราอุ่นเครื่องกับทางสโต๊กซิตี้เสร็จนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชและรวมถึงคนที่มีความเกี่ยวข้องทั้งหมดของทีมเราก็ได้ขึ้นเครื่องบินเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่เอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเราก็มีการออกมาประกาศรายชื่อ 29 นักเตะที่ได้ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ด้วย ไล่มาตั้งแต่ทางอาริสันเบเกอร์ โจโกเมส วาตรุเอนโด เวอร์กิลฟานไดอิบราฮิมาโคนาเต้ หลุยดิออส โดมินิกโซบอสไล นาวินนูนเยส อเล็กซิสแม็กออลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลา เคอร์ติสโจน โคดี้กักโป ฮาวิเอนเลียต คอสตาสซิมิคาร์แอนดูโรเบอร์สัน ไรอันกราเวนแบร์เบนโด เฟรดดี้วูดแมน จอร์จี้มามาดัชวิลี่ มิลอสเคอร์เคส ฟอเรียนเวียต เชเดมี่ฟริมปง อามินเป็กซี่ ริโอเอ็นกูโมฮา คอร์เนลมิสซิเออร์ ไทเลอร์มอร์ตัน ครอนอร์แบดลีย์ ลูคัสสเตฟานสัน และทรอยเอ็นโยนี อย่างไรก็ตามจากรายชื่อนักเตะทั้ง 29 คนดังกล่าวข้างต้นนั้น เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันไม่ได้ปรากฏชื่อของทางฮูโก อิเกติเก้ดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ทีมของเราพยายามจะเดินหน้าปิดดีลการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีม หลังจากก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมาใช้วลีเด็ดประจำตัวของเขาไปแล้วว่า Here we go ว่าทีมของเราสามารถจะปิดดีลการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้แล้วด้วยสนนราคาสูงที่สุดอาจจะไปแตะหลักได้อยู่ที่ 90-95 ล้านยูโร แต่แม้กระนั้นการที่เราไม่สามารถจะคว้าตัวเข้ามาได้ก่อนกำหนดก่อน deadline ที่เราจะเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นก็หมายความว่าอีเกติเก้ยังจะไม่ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาแต่ก็ยังคงมีความเป็นไปได้ว่าหากดีลนี้บรรลุลุล่วงออกไปอย่างเป็นทางการแล้วเขาอาจจะมีการเดินทางตามไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมทีหลังก็เป็นได้แต่หากสุดท้ายแล้วการดำเนินการทุกอย่างไม่ทันมันก็ยังมีการลงเล่นปรีซีซั่นที่เราจะกลับมาเผชิญหน้ากับทางแอตเลติกบิลเบาหลังจากการทัวร์ที่ทวีปเอเชียตามมาเป็นลำดับถัดไป ไหนๆก็พูดถึงบรรดานักเตะที่มีรายชื่อเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียกับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน เพราะใน 29 รายชื่อของนักเตะที่ได้ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้นั้นมันมีอีกหนึ่งนักเตะจากทีมชุดใหญ่ของเราที่ไม่ปรากฏชื่อในรายชื่อดังกล่าวข้างต้น นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะลงสนามให้กับทีมของเราในเกมกับทางสโต๊กซิตี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แถมยังเป็นคนทำประตูปิดท้ายช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้อย่างสวยงาม 5-0 อีกด้วย นั่นถือเป็นการลงเล่นต่อเนื่องของทางเคียซ่าหลังจากเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่เราลงเล่นกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์นั้น เขาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับคำชื่นชมค่อนข้างจะมากกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามการที่เจ้าตัวกลับไม่มีรายชื่อเป็น 29 นักเตะที่ได้ร่วมเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียดังกล่าวนั้น มันก็ทำให้ใครหลายๆ คนมีการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเลยว่า ตัวของทางเคียซ่าจะถูกขายทิ้งออกจากสโมสรเราไปหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดทางเจมส์เพียสเกี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมาชี้ชัดเลยว่าสาเหตุที่ทางเคียซ่าไม่ได้ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ ก็เป็นเพราะว่าเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยตามรบกวน เคียซ่าพลาดทริปเนื่องด้วยปัญหาความฟิตเล็กๆน้อยๆเพียสโพสต์ยืนยันเอาไว้สั้นๆแต่ได้ใจความผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของสื่อหลายสำนักกันเลยทีเดียว หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีการดำเนินการแบบแปลกๆกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาที่เจ้าตัวเองก็ตกเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆสำหรับทางลิเวอร์พูลของเราก่อนหน้าที่เราจะมีการปิดดีลการคว้าตัวทางฮูโกอีเกติเก้มาจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แต่ดูเหมือนว่าการที่เขาเหมือนจะชวดโอกาสในการย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลนั้นก็สร้างความไม่พอใจให้กับตัวของทางนักเตะเป็นอย่างมากและนั่นก็ทำให้ตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวมีการส่งตัวของทางอีซักกลับบ้านไปในเกมที่ทางนิวคาสเซิลบุกไปปราชัยแบบยับเยินให้กับทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกแถมเจ้าตัวก็ยังมีการออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าสาเหตุที่เขาต้องตัดสินใจแบบนั้นก็เพราะว่าตัวของทางอีซักมีความไขว้เขวเกี่ยวกับกระแสข่าวที่พัวพันกับทางลิเวอร์พูลด้วย ล่าสุดเราก็ได้เห็นหนึ่งในทีมงานเอเย่นของทางอีซักอย่างทางกอนคาโรไกตานมีการออกมายอมรับข้อเท็จจริงเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางนักเตะกำลังพิจารณาอนาคตของเขาอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นก็เป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าตัวอาจจะได้ย้ายมาลงเอยในทีมแอนฟิลด์ของเราอย่างที่มีใครหลายๆคนคาดการณ์กันเอาไว้ก็เป็นได้ เรากำลังศึกษาและวิเคราะห์ตัวเลือกทั้งหมดที่เป็นไปได้นะไก่ทานกล่าว บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจขั้นสุดท้ายในการก้าวเดินต่อไปของนักเตะโดยที่เราจะไม่ขอออกมาเปิดเผยข้อมูลใดๆเพิ่มเติมมากกว่านี้ว่าตัวของทางอีซักจะมีการย้ายทีมออกไปหรือว่าเขาจะเลือกอยู่กับทางนิวคาสเซิลต่อ จากข้อความดังกล่าวข้างต้นของตัวแทนของทางอิซัคเองก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากเกิดประเด็นปัญหาระหว่างตัวของเขากับทางสโมสร ซึ่งการที่เขาพูดออกมาเช่นนี้ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่ามันเกิดรอยร้าวระหว่างเขากับทางนิวคาสเซิลจริงและมีการพิจารณาข้อเสนอจากหลายๆข้อเสนอซึ่งหนึ่งในนั้นก็น่าจะรวมถึงทางลิเวอร์พูลของเราด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ